ตอบคำถามครับ สอนตั้ง stop loss แล้วก็ take profit หน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกราฟ Bitcoin นะครับ time frame สี่ ชั่วโมงใน Upbit นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าราคา Bitcoin ปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันหกร้อย นะครับ ทุกๆครั้งที่เราเข้าซื้อครับ เราควรมีจุดตั้ง stop loss แล้วก็จุด take profit เสมอนะครับ โดยกำหนดอัตราความเสี่ยงตอบผลตอบแทนเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หรือ หนึ่ง ต่อ สอง ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราเทรดแบบนี้นะครับ ต่อให้เราเทรดไม่เก่งครับ เทรดทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หก พอร์ตก็ยังโตขึ้นได้นะ ถ้าเรามีวินัยในการตั้ง risk reward นะครับ แบบนี้โตนะครับ สมมติว่าเราจะตั้ง stop loss ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ไปที่คำว่าขายแล้วเลือก stop limit ครับ จากนั้นใส่ราคา stop แล้วก็ราคา limit นะครับ หมายความว่าถึงราคานี้จะขายที่ราคาเท่านี้นะครับ แล้วก็เลือกว่าจะขายเท่าไหร่แล้วก็กด stop ขายครับ Modify ครับให้ซื้อก่อนนะครับ แล้วกด modify position จากนั้นครับใส่ราคา เอส แอล ก็คือ stop loss แล้วก็ใส่สีเขียว take profit ครับ แล้วกด modify ขึ้นอยู่ว่ามันจะแตะข้างล่างหรือว่าแตะข้างบนนะครับ ผมแพทริกสอนที่เทรดครับ